การที่มันจะได้บุญอันเกิดจากการรักษาอุโบสถ นี่มันก็ต้องเป็นผู้ สำรวมกายวาจาใจของตนให้ตั้งอยู่ในความสงบ ไม่ให้ใจมัน เพลิน เมื่อใจเพลินแล้วอาการกายวาจามันก็เพลินไปตามกัน พูดอะไรต่ออะไร ไม่มีจุดหมายปลายทางคิดได้อะไรก็ว่ากันไป แต่อย่างนี้มันก็ทำให้จิตใจสงบไม่ได้ใจย่อมเลื่อนลอยออกไปแต่ข้างนอก เพ่งไปแต่เรื่องภายนอก ไม่ได้สงบอยู่ภายใน คำว่าอุโบสถนั้นแปลว่าเข้าไปรักษา หรือว่าเข้าไป อยู่ภายใน <coughs> ก็หมายความว่า เรามารักษาศีลอุโบสถก็อยู่ภายในขอบเขตของวัด